ดวงของชาว ราศีกุม ท่านมีเกณฑ์ได้ โชคลาภใหญ่ แบบไม่รู้ตัวนะครับการเงินการค้าดีนะครับ โชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับลาภทรัพย์เศรษฐีนะครับราชินีแห่งโชคอยู่ทับดวงชะตานะครับนะ ชาวราศีกุมนะครับมีเกณฑ์ได้จับทรัพย์ใหญ่นะครับไม่แน่นะครับท่านอาจจะ ได้จับ เงินแสนนะครับได้จับเงินล้านอาจจะได้จับเงินหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับการขายที่ขายสมบัติขายบ้านนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะฮะ ใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาทำนายดวงชะตา โชคลาภการเงินให้กับชาวราศีกุม ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าดวง โชคลาภการเงินของชาวราศีกุม จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีรายได้การเงินเข้ามาเยอะหรือไม่ จะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวงเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาวราศีกุมนะครับวันนี้ อาจารย์เปิดไพ่มานะครับไพ่ ที่เด่นที่ส่งเสริมเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับก็คือไพ่ เก้าเหรียญนะครับ ไพ่เก้าเหรียญนะครับหมายถึงลาภทรัพย์ก้อนใหญ่โชคลาภก้อนใหญ่นะครับ โชคลาภการเงินที่ ได้มาอย่าง ง่ายดายนะครับนะมีเกณฑ์ได้เงินง่ายนะครับใครที่คิดที่จะขายที่ขายบ้านนะครับนะขายรถขายสมบัติมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะครับนะฮะใครที่คิดจะซื้อบ้านนะครับซื้อที่ ซื้อรถนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับนะ ดวงแบบนี้นะครับถือว่าเป็นดวงราชินีแห่งทรัพย์ ราชินีลาภใหญ่นะครับดวงเศรษฐีราชินีแห่งโชคนะครับนะฮะ การเงินก็จะมีเกณฑ์ที่จะเข้าง่ายนะครับใครที่คาดหวังนะครับเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านอันนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะนะครับนะฮะ ไพ่เด่นใบต่อมานะครับนะฮะ เป็นไพ่ The Devil ไพ่ The Devil นะครับก็คือไพ่ ความต้องการนะครับความหมายของไพ่นะคือความต้องการนะครับความอยากได้ นะฮะ มาอยู่ในตำแหน่งนะครับที่จับคู่กับไพ่เก้าเหรียญ นั่นก็หมายถึง ชาวราศีกุมนะครับ ถ้าในใจนะครับอยากได้อะไรนะครับคาดหวังเรื่องของอะไรนะครับคาดหวังเรื่องของการเงินคาดหวังเรื่องของมีค่านะครับทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะได้นะครับใครที่คาดหวังเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่นะครับนะฮะไพ่นี้นะครับนะเรียกว่าเป็นไพ่ ที่เกี่ยวกับเรื่องของความอยากได้นะครับนะฮะ ก็ท่านก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้นะครับนะโชคลาภใหญ่นะครับนะคาดหวังเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ๆนะครับนะฮะมีเกณฑ์ที่จะได้สูงมากนะครับนะฮะใครที่จะออกปากเรื่องการเงินกับคนรักมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จได้เงินดีนะครับนะฮะ คนรักของท่านก็จะ support เรื่องการเงินกับท่านได้ครับ ท่านมีเกณฑ์ได้เงินแบบลับๆมีเกณฑ์ได้เงินแบบไม่บอกใครนะครับนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นดวงลาภใหญ่เป็นดวงโชคลาภดีนะครับ อีกทางหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าเรื่องการงานเนี่ยก็ถือว่าจะได้เงินดีด้วยนะครับแผนที่ท่านวางเอาไว้ เรื่องของธุรกิจการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะครับไพ่ The Devil ไพ่ The เก้าเหรียญนะครับไพ่ The Devil ไพ่เก้าเหรียญนะครับหมายถึงการเงินที่ ได้มาง่ายทรัพย์ก้อนใหญ่ นะฮะคาดหวังเรื่องของการเงินนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะนะครับซื้อที่ซื้อบ้าน มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับซื้อรถมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับนะฮะ มาดูไพ่ใบต่อไปนะครับนะไพ่ที่เด่นเรื่องของการเงิน ก็คือไพ่ พระราชา ถือไม้เท้านะครับอ้าวอันนี้ก็คือ ถ้าชาวราศีกุมนะครับมีไอเดียโปรเจกต์ในเรื่องของการลงมือทำงานใหม่ๆนะครับถ้าชาวราศีกุมนะครับลงมือทำนะในช่วงในวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ทำนายว่า สิ่งที่ชาวราศีกุมนะครับคิดจะทำนะฮะธุรกิจต่างๆมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะครับได้เงินดีนะครับการเงินดีนะฮะสิ่งที่ได้ไว้นะครับจะทำให้ท่านเนี่ย มีการเงินเข้ามาเยอะนะครับนะ สิ่งที่ท่านวางแผนเอาไว้นะครับธุรกิจที่ท่านคิดเอาไว้นะครับก็จะสร้างรายได้ให้กับท่าน เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับ ไพ่พระราชาถือไม้เท้านะครับจะเด่นที่เกี่ยวกับเรื่องของคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับการพูดวิทยากรนะครับงานด้านการเป็นครูงานสอนงานที่ปรึกษานะครับงานด้านการตลาดนะนะครับงานด้านการขายนะครับนะถือว่า เด่นมากนะครับการเงินจะเข้าดีนะนะครับ แต่ว่าไม่ว่าใครก็ตามครับที่มีไพ่ พระราชาถือไม้เท้านะครับนะมีไพ่เก้าเหรียญขึ้นมีไพ่เดวิลขึ้นนะครับในดวงชะตาถือว่าการเงินทรัพย์ลาภใหญ่นะครับมีโชคลาภลอยนะครับนะการเงินเข้าง่ายรายได้เข้าดีนะครับลาภทรัพย์เศรษฐีนะครับราชินีแห่งโชคนะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับนะก็จะเป็นไพ่อันนี้เขาเรียกว่าไพ่แห่งการวางแผนนะนะครับนะแผนการที่ ชาวราศีกุมนะครับที่คิดจะทำนะที่คิดจะคุยกับใครเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะครับนะเรียกได้ว่าถ้า คิดจะทำธุรกิจนะครับแล้วไปพูดคุยตกลงกันนะครับถือว่าประสบความสำเร็จนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะนะครับ ไพ่เด่นนะครับใบต่อไปเป็นไพ่ หกไม้เท้า สิ่งที่ลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับหรือว่าสิ่งที่ชาวราศีกุมนะครับทำเอาไว้นะฮะ แล้วรอรุ้นว่า จะประสบความสำเร็จหรือไม่ ถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นนะครับก็หมายถึงว่าท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านลุ้นรอคอยโดยเฉพาะเรื่องของการเงินโชคลาภนะครับใครที่คาดหวังเรื่องของการเงินนะครับนะ ก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้นะครับทั้งเรื่องของรายได้ที่มาจากการค้าการขายนะครับนะการเงินที่ออกปากขอความช่วยเหลือนะครับการเงินที่เป็นลาภลอยอ่าอันนี้มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะครับสิ่งที่รอคอยไว้มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะครับช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับนะ จริงๆก็มีผลทั้งงานที่กำลังทำอยู่และก็งานที่จะทำใหม่ด้วยนะครับถ้าแบบนี้ถือว่าสิ่งที่ลุ้นรอคอยไว้นะครับมีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จนะนะครับ ไพ่เด่นใบต่อไปนะครับก็คือไพ่ The Fool ไพ่ The Fool นะครับหมายถึงสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่จะถูก กำจัดออกไปนะครับนะหมายถึง นะความสุขที่เข้ามาหมายถึง สิ่งที่เป็นปัญหานะครับมันจะจบไปนะฮะ เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดชาวราศีกุมนะครับที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะครับถ้ามีไพ่นะครับ The Fool ขึ้นในดวงชะตานั่นหมายความว่า ชาวราศีกุมนะครับ ก็ จะหมดพันธะเรื่องของหนี้สินนะครับถ้าใครมีหนี้สินก็มีการอาจจะหมดหนี้ได้นะฮะ การเงินก็จะเข้ามาดี นะฮะ อันนี้ นะครับเรียกได้ว่า ถ้าเป็นช่วง วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับถือว่า ถ้าใครที่มีพันธะเรื่องหนี้สินต่างๆนะครับท่านมีเกณฑ์ที่จะหมดหนี้ได้ นะครับนะฮะถือว่าเป็นดวงไพ่ที่ดีมากเลยนะครับ ไพ่เดอะฟูลนะครับตรงนี้เนี่ย จะส่งเสริมกับคนที่ทำงานด้านการ ต่างประเทศนะครับงานด้านการที่เป็นงานด้านการแสดงงานด้านสถานบันเทิงนะครับงานด้านที่ออกสื่อโซเชียลนะครับงานนักร้องนักดนตรีงานที่เกี่ยวกับการบินนะครับงานที่เกี่ยวกับทัวร์นะครับนักท่องเที่ยวนะนะครับถือว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จดีการเงินเข้าดีนะครับมีลาภทรัพย์มากนะนะครับที่แน่ๆเลยนะครับถ้าไพ่เดอะฟูลขึ้นเนี่ยนะครับ อะไรอะไรที่มันเป็นปัญหาเนี่ย มันจะหายไปนะครับนะทุกอย่างมันจะกลับมาดีนะนะครับ ท่านจะรู้สึกแบบมีความสุขเหมือนภาพที่เกิดขึ้นนะครับเดอะฟูลนะนะฮะเห็นไหมฮะ ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับเห็นไหม นะท่าทางสบายใจนะฮะ ความหมายก็คือนั่นแหละนะครับถ้าใครที่กังวลเรื่องของการเงินนะครับอันนี้ผ่านไปได้นะครับหนี้สินมีเกณฑ์หมดนะครับ ไพ่เด่นนะครับ ไพ่ต่อไปก็จะเป็นไพ่สิบถ้วยหมายถึง ครอบครัวมีความสุขเห็นไหมครับนะฮะครอบครัวนะครับมีความสุขนะฮะในภาพ วันนี้เราดูเรื่องของการเงินโชคลาภนั่นก็หมายถึง ชาวราศีกุมนะครับก็จะมีการเงินเข้ามาดีนะมีการเงินที่ช่วยเหลือครอบครัวได้มีการเงินที่จะนำพาความสุขมาสู่ครอบครัวนะครับนะ จะจะบอกว่าไพ่เดอะฟูลกับไพ่สิบถ้วยเนี่ยเขาอยู่ตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันนั่นหมายถึง การมีความสุขในเรื่องของการเงินนะครับแบบไม่ต้องคิดอะไร มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะมีเงินนะครับพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับหรือว่ามีการสังสรรค์กันภายในหมู่ครอบครัวนะครับภายในบ้านได้นะครับอันนี้ถือว่าเรื่องของการเงินเนี่ยถือว่าดีนะนะครับนะ มีทั้งเก้าเหรียญมีทั้ง The Devil ที่อยู่ใกล้กันนะครับนะอันนี้คือความต้องการความอยากได้ ท่านก็มีเกณฑ์ที่จะได้ใน ทรัพย์อสังหาทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อการขายนะครับมีเกณฑ์ที่อาจจะประสบความสำเร็จ นะฮะใครที่คาดหวังเรื่องของลาภก้อนใหญ่นะครับการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านอันนี้มีเกณฑ์ที่อาจจะได้สูงมากเลยนะครับ ขายที่ขายบ้านเนี่ยมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงนะนะฮะ วันนี้ดวงไพ่นะครับของชาวราศีกุมนะครับค่อนข้างดีนะนะครับหลายๆใบเนี่ยนะครับส่งเสริมเรื่องของการเงินปัญหาเรื่องการเงินก็จะหมดไปนะครับนะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เรามาดูกันที่ ข้อเสีย ในเรื่องของดวงการเงินของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับนะ ข้อเสียเรื่องการเงินนะครับของชาวราศีกุมนะครับก็คือ อาจจะมีคนมายืมเงินท่านเพราะว่ามีไพ่ เจ็ดดาบนะครับขึ้นนะอันนี้ นะครับอาจจะมีคนคิดไม่ดีหรืออาจจะมีศัตรูทางด้านการเงินได้นะครับนะแต่เป็นเรื่องธรรมดานะครับทำธุรกิจทำการค้ามันก็ต้องมีคู่แข่งนะนะครับเราก็ใช้ความสามารถนะครับความรู้นะครับหาทางกันไปนะครับวันนี้นะ แต่ว่าถ้าตามนี้ก็ถือว่าถ้าชาวราศีกุมนะครับ ทำงานดีนะครับทำธุรกิจดีเนี่ย นะ ศัตรูหมู่มารก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเรานะครับมีเรียกว่าเรียกว่าอะไรมีคุณภาพอยู่ในตัวเองอ่านะฮะทำงานอะไรทำให้ดีนะครับนะตั้งใจทำนะคิดดีทำดีสิ่งที่เป็นอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยมันก็ทำร้ายอะไรเราไม่ได้นะครับนะ อ่านี่ก็สรุปนะครับให้ระวังเรื่องของมีคนมายืมตังค์นะหรือมีคนมาชวนหลอกร่วมหุ้นลงทุนนะครับนะอันนี้จะไม่ค่อยดีถ้าลงทุนที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินที่แบบว่า มีคนบอกว่าจะให้ผลตอบแทนสูงขนาดนั้นขนาดนี้อันนี้ถือว่าหารครึ่งไว้ก่อนเลยนะครับนะอย่าเพิ่งลงทุนนะนะครับอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดนะนะครับอันนี้ นะแต่ถ้าเป็นการเงินการค้าที่ที่ที่เราทำเองเนี่ยนี่ถือว่าดีนะครับ มีไพ่แปด มีไพ่แปดดาบจริงๆไพ่แปดดาบเนี่ย มันก็มีทั้งด้านดีทั้งไม่ดีนะ แปดดาบคือความไม่รู้ตัว นะครับกระทันหัน อ่าถ้าเป็นทางด้านข้อเสียเนี่ยก็อาจจะมีคนมายืมเงินแบบกระทันหันนะครับปฏิเสธไม่ออก มีญาติพี่น้องมาพูดเรื่องยืมเงินนะครับและปฏิเสธไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรเพราะว่ามีไพ่ The Hangman มาด้วยนะครับเรียกว่ามีความกดดัน นะครับแบบปัจจุบันทันด่วนแต่ในขณะเดียวกันนะครับนะฮะถ้ามีไพ่ แปด ดาบขึ้นเนี่ยถ้าไปคู่กับการเงินถือว่ามีมีดวงการเงินขึ้นด้วยอันนี้ต้องนอกเหนือข้อเสียนิดนึง เดี๋ยวจะตกใจว่าเอาโหข้อเสียมันมีคนมายืมตังค์ไม่ค่อยดี ถ้าอันเนี้ยอยู่ในดวงไพ่นะครับไพ่แปดเหรียญก็ถือว่าท่านก็จะมีเกณฑ์ได้โชคลาภใหญ่ มีเกณฑ์รวยไม่รู้ตัวด้วยเหมือนกันนะนะครับอันนี้อ่านี่คือความหมายของไพ่นะนะครับอืมก็ไม่แน่ครับมันจะเป็นอย่างนี้คือท่านอาจจะได้ทรัพย์สินอะไรก้อนใหญ่มานะฮะ แบบปัจจุบันทันด่วน ก็มีญาติมายืม เงินหรือว่ามีเพื่อนมายืมเงินแบบปัจจุบันทันด่วนด้วยเหมือนกันนะนะครับอันนี้ แล้วก็ ข้อเสียด้านต่อไปนะครับมันจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายในการซื้อของระวังได้ของไม่ค่อยดีนะครับนะต้องดูให้ดีนะมีไพ่ เด็กถือดาบนะครับนะอาจจะไปเจอคนขายที่ไม่ดีที่หลอกเราเรื่องของการขายของอะไรแบบนี้นะนะครับระวังด้วย นะครับหรือท่านใดที่จะซื้อสมบัตินะครับซื้อรถท่านต้องตรวจเช็คให้ดีนะเพราะว่าถ้ามีไพ่ เด็กถือดาบนะครับมีไพ่เรื่องของการ ซื้อสมบัติชิ้นใหญ่อันนี้ต้องดูให้ดีให้ระวัง การหมกเม็ดจากของไม่ดีนะครับนะฮะ แล้วเราก็ซื้อไปได้ระวังเสียรู้ในสิ่งแบบนี้ได้นะครับนะฮะ ก็ระวังไว้นะครับไม่ประมาทนะครับดีที่สุดนะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศีกุม ท่านมีเกณฑ์ได้ โชคลาภใหญ่ แบบไม่รู้ตัวนะครับการเงินการค้าดีนะครับ โชคลาภทรัพย์ใหญ่นะครับลาภทรัพย์เศรษฐีนะครับราชินีแห่งโชคอยู่ทับดวงชะตานะครับนะ ชาวราศีกุมนะครับมีเกณฑ์ได้จับทรัพย์ใหญ่นะครับไม่แน่นะครับท่านอาจจะ ได้จับ เงินแสนนะครับได้จับเงินล้านอาจจะได้จับเงินหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับการขายที่ขายสมบัติขายบ้านนะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะฮะ ใครที่คิดจะซื้อที่ซื้อบ้านซื้อรถก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันนะครับนะเรื่องการงานนะครับนะถือว่าการงานการค้านะครับ สร้างรายได้ให้กับชาวราศีกุมนะครับการเงินเข้าดีมีโชคลาภใหญ่นะครับนะใครที่ทำงานประจำนะครับมีเกณฑ์เงินเดือนขึ้นนะครับงานด้านการสอนนะครับการพูดวิทยากรนะครับงานที่ปรึกษานะครับการเงินดีงานด้านบันเทิงนะครับงานด้านการแสดงนะครับงานด้านสื่อโซเชียลนะฮะงานด้าน ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างความสุขต่างๆนะครับนะฮะ งานนักดนตรีนะครับงานด้านที่เกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับนะฮะ มัคคุเทศก์นะครับนะฮะ ถือว่ามีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเรื่องการเงินนะครับการเงินเข้าดีนะครับนะฮะ โชคลาภใหญ่นะครับมีเกณฑ์ได้ทรัพย์แบบไม่ทันตั้งตัวมีเกณฑ์ได้ทรัพย์แบบไม่รู้ตัวนะครับนะฮะแผนงานที่วางเอาไว้นะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จเรื่องของโชคลาภการเงินนะครับนะสิ่งที่ลุ้นรอคอยเอาไว้นะครับเรื่องของการเงินโชคใหญ่นะครับมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จสูงมากมีไพ่หกไม้เท้านะครับนะ ครอบครัวนะครับมีความสุขการเงินเข้าดีมีลาภทรัพย์ใหญ่นะครับนะมีดวงที่จะ ได้เงินได้ทองนะครับช่วยเหลือครอบครัวได้นะครับนะมีเกณฑ์หมดหนี้หมดสินนะครับดวงของชาวราศีกุมช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นะดวงเกณฑ์การเงินนะครับดวงโชคลาภทรัพย์ใหญ่เข้าดีนะนะครับนะดวงมีเกณฑ์ รวยนะครับมีเกณฑ์อาจจะได้ทรัพย์ใหญ่แบบไม่รู้ตัวนะครับนะ ถือว่าเป็นดวงที่ มีเกณฑ์ทางด้านการเงินค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ชาวราศีกุมท่านใดนะครับที่อยากจะไปไหว้ขอพรนะครับเพื่อเสริมดวงโชคลาภอาจารย์แนะนำให้ชาวราศีกุมนะครับไหว้ขอพรกับ พระแม่รัศมีนะครับไหว้ขอพรกับไอ้ไข่นะครับก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภการเงินให้กับชาวราศีกุมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ